กระบัว กระบัวหลับเหรอลูก บัวหลับเหรอลูก
ทางนู้นน่ะ
นอนกับยายดีๆเร็ว กระบัวจ๋า กระบัวนอนให้ยายอุ้มดีๆ
กลางคืนกลางเรมอ่ะ
เดี๋ยวทำแบบนั้นเดี๋ยวตกเดี๋ยวพอแม่เบรกรถแล้วน้องตกนะ นอนเอง
นอนเองยืนหลับได้ไงอ่ะ
นอนกับยายสิลูกเดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว
ขอให้แน่นนะ
เดี๋ยวพอน้องเคลิ้มเดี๋ยวล้มลงตึงทั้งตัวเลยนั่นน่ะ
ยังไม่ได้ถูกอะไรเลยเนี่ย